อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ วันนี้มาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเรื่องราว วันนี้นะอ่ะ The Hangman นะคะ ส่งดาบ Judgment มีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ เขากำลังคิดที่จะส่งข้อความทักหาติดต่อหาคุณโทรหาคุณอยู่นะ อือฮึเหมือนว่าเขาก็ใช้ความคิดอย่างหนักเลยนะคะ อ่ะที่ผ่านมามันอาจจะนิ่งเงียบกันมาเนิ่นนานแล้วก็ได้อะนะคะ ความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขานะ นิ่งเงียบเลยอยู่ๆก็เหมือนว่าความสัมพันธ์มันแบบมันถูกแขวนกันไปอะนะคะนะ ตัวคุณไม่ทำอะไรตัวเขาก็ไม่ทำอะไรต่างคนต่างก็เงียบ ทีนี้ตัวเขาเองอะนะคะ วันนี้เหมือนเขาคิดว่าถ้าเขาไม่เป็นฝ่ายติดต่อมาหาคุณนะ ก็คงไม่มีทางนะคะ ที่คุณจะติดต่อไปหาเขาอย่างแน่นอนนะ ฉะนั้นนะคะ ตัวเขาก็ต้องเป็นฝ่ายติดต่อมาหาคุณเนี่ยแหละเนาะมันถึงจะได้แบบมีอะไรเกิดขึ้นนะได้กลับมาพูดคุยหรือว่าจะไปกันต่อไหมหรือจะยังไงอะนะคะ เหมือนว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วอะเนี่ยนะ ไม่มีอะไรจะต้องเสีย ไม่มีอะไรต้องกลัวนะคะ เหมือนตอนนี้เขาก็รู้สึกแค่ว่า อ่ะเขาน่ะอยากจะมาแสดงความจริงใจจริงจังชัดเจนกับคุณ แล้วก็อยากจะบอกคุณด้วยนะคะ ว่าเขารักคุณนะ รักคุณแล้วก็เหมือนว่าไอ้ช่วงที่แบบนิ่งเงียบกันไปอะตัวเขาคิดถึงคุณด้วยอะนะคะ เหมือนว่ายิ่งเงียบยิ่งคิดถึงยิ่งไม่มีคุณเขาก็ยิ่งคิดถึงนะคะ ยิ่งไม่ได้พูดคุยกันก็ยิ่งคิดถึงนะ ตอนนี้ความรู้สึกในใจของเขามันชัดเจนมากๆเลยนะคะ ว่าตัวเขานะ่ะต้องการคุณมากแค่ไหนนะ แล้วถ้าหากว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วล่ะ ถ้าคุณกับเขาอะไม่ใช่แค่ทะเลาะกันโกรธกันงอนกันเฉยๆนะ แต่สำหรับบางท่านคือจบไปแล้ว จริงๆนะ บอกเลิกไปแล้วตัดจบไปแล้วนะคะ คนคนนี้เขาก็คิดนะว่าเขาไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มันจบนะคะ เขาอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นฝ่ายที่กลับมานะคะนะทักทายพูดคุยกับคุณแล้วก็มาแสดงความจริงใจของเขาอะนะคะ ให้คุณได้เห็นนะเนาะแล้วก็เหมือนว่าตัวเขาก็จะแบบ เหมือนเขาไม่ได้แบบว่าคาดหวังหรือว่ากดดันอะไรคุณด้วยนะคะ เหมือนเขาแค่รู้สึกว่าเขาอยากจะทำในสิ่งที่ใจเขาต้องการนะคะ ไม่ว่าสุดท้ายผลลัพธ์มันจะออกมายังไง นะ คุณจะรับรักเขาไหม คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า หรือว่ามันจะไปกันไม่ได้แล้วนะคะ ตัวเขาก็จะยอมรับนะ จะยอมรับความจริง จะยอมรับสภาพเนาะ ไม่ว่าสุดท้ายอะนะคะ มันจะเป็นอย่างไรนะคะนี่ก็คือความรู้สึกของเขานะในค่ำคืนนี้นะคะ อยากกลับมาจริงๆแหละเนาะ แล้วก็เหมือนเขาก็เหมือนแบบ คิดยังไงอะคือไม่ว่าเขาจะคิดอะไรก็แล้วแต่น่ะ เขาก็มีความรู้สึกว่า เขาต้องกลับมาในความสัมพันธ์นี้จริง ๆ เขาจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาจะเหมือนแบบหนีปัญหาไปแบบนั้นไม่ได้ เหมือนที่ผ่านมาเขาอาจจะหนีความจริงหรือว่าไม่ยอมรับความจริงมามากพอแล้วอะนะคะ มันก็ถึงเวลาที่ตัวเขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงสักทีหนึ่งแล้วแหละเนาะอ่ะต้องเผชิญหน้ากับมันสักทีหนึ่งนะ ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นอย่างไร เขาก็จะยอมรับการตัดสินใจของคุณนะคะอ่ะนี่ก็คือความรู้สึกของเขานะคะในค่ำคืนนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ฟังเพลินๆนะคะ